สวัสดีค่ะ ราศีตุลลัคนาตุลหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 23 กันยายนไปจนถึงวันที่ 22 ตุลาคม คลิปนี้จะมาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณค่ะ ประจำปักแรกของเดือนมิถุนายนนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ช่อง channel นี้นะคะจะแบ่งวันที่ตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกซึ่งจะไม่เหมือนกับของไทยค่ะ แต่ว่าคุณสามารถดูได้ทั้งแบบราศีแล้วก็ลัคนาราศีได้เลยนะคะ การอ่านไพ่จะเป็นการอ่านแบบโดยรวมแบบทั่วไปค่ะ เรื่องราวสามารถสลับกันได้อาจจะตรงกับคุณหรือว่าไม่เคยเกิดขึ้นกับคุณเลยก็ได้ค่ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แต่ถ้าหากว่าท่านใดที่ต้องการสนใจดูดวงแบบส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ พลังงานหลักของราศีตุลนะคะ บางท่านอาจจะเป็นชาวต่างชาติเลยก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็อาศัยอยู่ต่างประเทศนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ มีความเป็นผู้นำ เป็นทหารตำรวจ เป็นแพทย์ได้ด้วยนะคะ ไพ่ของ The Emperor หมายถึง ไพ่ใบใหญ่ใบหนึ่งเลยนะคะ เป็นเทพซุสนั่นเองก็ ไพ่ของเขาเรียกว่า คนที่มีอำนาจ มีตำแหน่ง มีวาสนาเป็นใหญ่เป็นโตอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่ได้เป็นนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปอยู่ต่างประเทศได้ด้วยนะคะ มีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ เป็นคนที่ มีหน้าที่การงานตำแหน่งนะคะ ที่ดีแล้วเนี่ยค่ะ ก็ยังมีผู้คนที่เคารพนับถือในตัวคุณด้วย หรือตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ เป็นผู้ใหญ่ที่เคารพน่านับถืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าต้องเป็นที่ปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะ หรือก็ รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม อันโบราณเก่าแก่นะคะ แล้วก็ คือเป็นนักบวชก็ได้ด้วยอะค่ะ เป็นผู้ทรงศีลนะคะ ผู้คนไว้ใจในตัวคุณ ในด้านของหัวใจอาจจะดูเหมือนไร้หัวใจนะคะ ผู้คนรักแล้วก็เคารพในตัวคุณนะคะ แต่ในด้านของหัวใจของคุณน่ะ ค่อนข้างที่จะผิดหวังนะคะ ความรักที่มีอุปสรรคอะค่ะ โดยระยะทางความแตกต่างหรือว่าคนรอบข้างนะคะ แต่คุณก็ยังคงรักเขาอะค่ะ แล้วก็อยากจะรออยู่แบบนี้ ไม่ว่าจะสถานะของเพื่อน หรือว่าคนรักก็ตาม สุดท้ายแล้วค่ะ คุณต้องการโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ น้อยใจแล้วก็ยังคงคิดถึงอดีตเก่าๆอยู่ มาดูคนรักของคุณบ้างนะคะ คนที่ราศีตุลรักและคิดถึงนะคะ คุณเป็นไงบ้างคะ เขายังคงรักและคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็เครียดนะคะ อาจจะมีเรื่องราวฝันร้ายหรือไม่ก็ช่วงนี้เขาอาจจะไม่ค่อยจะสบายใจก็ได้นะคะ หรือไม่ก็จากอาการเจ็บป่วยของตัวเองหรือคนรอบข้างอย่างนี้ได้ด้วยค่ะ เป็นพลังงานหลักของคนที่ มีความกังวลใจอาจจะนอนไม่หลับก็ได้นะคะ ชีวิตของเขาก็ยังคงเดิมๆอยู่อะค่ะ ทำงานหนักไม่มีเวลานะคะ ขยัน ค่าใช้จ่ายเยอะ หรือไม่ก็ช่วงนี้ค่ะ มีพร้อมทุกอย่างหมดแล้ว แต่ว่า ลังเลใจกังวลใจอะค่ะ กับเรื่องราวที่ จบไปแล้ว เรื่องราวความรักความสัมพันธ์อาจจะจบลงไปแล้ว หรือว่าเราอาจจะ ห่างเหินกันไปนะคะ แต่ว่าความรู้สึกและความผูกพันที่อยู่ในใจอะค่ะ ไม่เคยลืมเลยนะคะ เขาอาจจะพยายามที่จะเปิดใจคุยกับคนใหม่ หรือไม่ก็เขาอาจจะกำลังคิดว่าคุณอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว มีคนใหม่แล้วหรือไม่อะค่ะ โชคชะตาเวลาแล้วก็โอกาสนะมาพร้อมกับ10ดาบที่อยู่ข้างหลัง แม่หมอมองว่าเรื่องราวที่มันจบลงอาจจะมีใครคนหนึ่งที่ไม่ได้รักษาคำพูดหรือสัญญา แต่เขาก็อยากจะให้เรื่องราวที่มันจบที่มันฉีกขาดไปแล้วเนี่ยกลับมาเชื่อมต่อกันใหม่อะค่ะ กังวลใจแล้วคิดกลับไปมาด้วย บางครั้งคิดแล้วก็น้อยใจอะค่ะ การเลือกที่จะหันหลังเดินออกมาแบบนี้นะคะ ที่จะจบความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกสบายใจ และก็ไม่ได้อยากที่จะเดินออกมาหรอกนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในปากแรกของเดือนมิถุนายนจะเป็นไงต่อไปคะ ความสัมพันธ์ของราศีตุลกับคนรักนะคะ ไพ่ช่วยบอกนะคะ ก็ยัง วิตกกังวลหรือว่าเครียดอยู่นะคะ ยังคงฝันถึง เขาอยู่หรือไม่เราก็รู้สึก คาราคาซังนะคะ ยังคงรักและคิดถึงกันอยู่อะค่ะ คิดจนเครียดแล้วก็อาจจะเจ็บป่วยได้ด้วยนะคะ แม่หมอรู้สึกว่า คือเรื่องราวสามารถสลับกันได้นะ ใครคนหนึ่งรู้สึกว่า ยังคงคิดถึงแล้วก็ไปไหนไม่ได้สักทีค่ะ ยังไม่พร้อมจะปล่อยมือด้วย เพราะฉะนั้นในปักนี้ค่ะจะมีการหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อเคลียร์ความสัมพันธ์นะคะ เพราะไปไหนไม่ได้ไงคะ เราไม่อยากปล่อยมือนะคะ จะมีการกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เพื่อขอคืนดีนะคะ แล้วก็เคลียร์ความสัมพันธ์ ที่ก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกว่า คิดมานานแล้ว เครียดมานานแล้ว กังวลมานานแล้ว แต่ก็ตัดใจไม่ได้สักทีอะค่ะ บางท่านนะคะ มีการแอบสืบแอบส่องเฝ้ามองเฝ้ารอคอย แล้วก็เป็นห่วงอยู่ห่างๆด้วย กล้าๆกลัวๆอยู่แบบนี้ค่ะ ปักนี้เป็นเรื่องราวของการที่เราจะไม่ทะเลาะกับความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็คิดไปเองอีกแล้ว แต่จะมีเรื่องราวของการ เคลียร์ความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ตัดสินใจที่ชัดเจนเด็ดขาดนั่นเองอะค่ะ ขอข้อความจากคนรักของราศีตุลหน่อยนะคะ เทพของความเปลี่ยนแปลง ภายนอกอาจจะดูเหมือนเย็นชา แต่ในใจจริงๆแล้วเขาก็รักคุณนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนเขาไม่ต้องการนะคะ ไม่มีคนรักยังจะดีกว่านะคะ ก็ แม่หมอรู้สึกว่าเขาน่าจะวางเรื่องของหัวใจนะ หรือไม่ก็เขายังตัดสินใจอะไรไม่ได้ ภายนอกดูสตรองนะคะ แต่ว่าในใจอะค่ะยังหวั่นไหวอยู่ รู้สึกหลงทาง รู้สึกว่า ไม่มีแผนที่นำทางอะค่ะ เขาอาจจะไม่ยอมเพราะว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรม หรือไม่ก็คุณอาจจะไม่ยอมเขาก็ได้ ทำให้เขารู้สึกว่าทั้งรักทั้งเหนื่อยอะค่ะ ราศีตุลล่ะคะ มีอะไรอยากจะบอกคนรักบ้างคะ การที่ไม่คุยกัน มันทำให้คุณสับสน คิดถึงเขาแล้วก็ผูกพันมากด้วย แม่หมอมองว่าต่างคนต่างนิ่งนะคะ ในความนิ่งอะค่ะ เราไม่รู้ทิศทางที่เราจะเดินก้าวไปข้างหน้าเลย เราสามารถปิดใจของตัวเองได้ แต่ไม่สามารถหนีความรู้สึกจริงๆที่อยู่ในใจของตัวเองได้ค่ะ คุณเดาใจเขาไม่ถูกนะคะ ส่วนเขาก็เก็บความรู้สึกเก่งเช่นเดียวกัน บางท่านอาจจะเป็นรักทางไกลได้ด้วยนะคะ หรือไม่ก็อยู่ใกล้กันก็เหมือนไกลกันอย่างเงี้ยค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าน่าจะเป็นราศีตุลนะที่อยากจะเข้าไปเคลียร์ความสัมพันธ์กับคนรักอะค่ะ หรือไม่ก็คนรักอาจจะกลับเข้ามาเคลียร์อีกครั้งหนึ่งอะนะคะ ตอนนี้น่าจะอยู่ในการ คิดทบทวนอยู่อะค่ะ สุดท้ายแล้วก็ยังรักและผูกพันไม่ต่างกันเลย ไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะมีโอกาสกลับมาคืนดีกันไหมคะ อิสระแล้วก็คิดต่อไปนะคะ สับสนอยู่ตรงนี้ค่ะ ว่าจะเริ่มต้นใหม่หรือยังไงดี ได้แค่คิดถึง แล้วก็คิดกลับไปกลับมาอยู่แบบนี้ค่ะ คิดถึงแต่ไปไม่ถึงนะคะ ก็ ทำตามหัวใจของตัวเองเลยค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีตุลด้วยนะคะ คิดถึงแต่ไปไม่ถึงแต่อย่าคิดไปเองนะคะ ทำตามหัวใจของตัวเองค่ะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ เลือกคนรักก็เหมือนเลือกงานนะคะ เลือกความมั่นคง เลือกที่มีอนาคต แล้วก็ผลตอบแทนที่ดีนะคะ เลือกคนรักอะค่ะ เราก็ต้องมองหาความรักที่เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงอะนะคะ หรือไม่ก็ คบกันแล้วเราจะต้องมีอนาคตไปด้วยกันนะคะ รักแท้ก็คือ ความรักที่ให้ไปแล้วกลับคืนมาด้วยความรักด้วยหัวใจเช่นเดียวกัน เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองค่ะ อย่าทำให้ความสับสนทำให้คุณ คิดกลับไปกลับมานะคะ เลือกความรักด้วยหัวใจค่ะ เลือกที่ใช่แล้วก็ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ทางออกที่ดีที่สุดให้กับความสัมพันธ์นี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับราศีตุลด้วยนะคะ ทีนี้มาดูสำหรับคนโสดกันบ้างค่ะ คุณเป็นอย่างไรบ้างคะคนโสด พลังงานหลักของคนโสดนะคะ The Empress สวยหล่อมีออร่านะคะ ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นก็ได้ด้วยค่ะ เป็นไพ่พลังงานหลักที่ดีทั้งคนโสดแล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเลยนะคะ ฐานะหน้าที่การงานการเงินน่าจะมั่นคงดี แต่ว่าเรื่องของหัวใจอะค่ะ เป็นเรื่องอะไรที่ซับซ้อนแล้วต้องจบลงนะคะ อาจจะเป็นแค่คนคุยในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง ที่อยู่ห่างไกลกัน เราอาจจะไม่พูดความจริงหรือรู้สึกว่ายังเก็บความรู้สึก รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ การพยายามที่จะอยากออกมาจากอดีตนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ แต่ก็ยังคงคาราคาซังกับอะไรเก่าๆ ความผูกพันเก่าๆ และการกลับมาเยียวยาหัวใจของตัวเอง แม่หมอรู้สึกว่าคนโสดนะคะ เป็นคนที่กลับมารักตัวเอง แล้วก็รอคอยความหวัง แต่ก็ยังไม่เคยลืมเรื่องราวที่มีความรักความผูกพันช่วงเวลาดีๆ ที่มีความสุขเหล่านั้นนะคะไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะว่าในปักแรกของเดือนมิถุนายนคนโสดแนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะมีโอกาสได้เริ่มต้นรักใหม่ไหมคะ อิสระนะคะ มีโอกาสได้ท่องเที่ยวหรือเดินทางไกลหรือไม่ก็ประสบความสำเร็จในด้านของหน้าที่การงานการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีที่เรารอคอยอะค่ะ มีอิสระนะคะ แต่ในด้านของหัวใจก็ยังคงเป็นอิสระอยู่ มีโอกาสพบเจอคนรักใหม่นะคะ จากการเดินทางได้ด้วยค่ะ เพื่อนผู้ร่วมงานได้ด้วยนะคะ หรือไม่คุณอาจจะยังรอคนเดิมด้วยความหนักแน่นและมั่นคงอยู่ก็ได้ ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครนะคะ คนที่จะเข้ามาไม่ว่าคุณจะพร้อมหรือไม่พร้อมก็ตาม มีโอกาสเป็นมังกรพฤษภกัน แล้วก็กุมเมถุนตุลนะคะ เป็นรักทางไกลได้ด้วยค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ สุดท้ายแล้ว คุณจะเลือกความรัก ด้วยหัวใจ ด้วยความถูกต้องและชัดเจนนะคะ และจะซื่อสัตย์กับความสัมพันธ์นั้นนะคะก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของคนคุยอยู่เลยนะคะ ก็คนโสดนะคะ มีคนคุยนะคะ แต่ตัวคุณเองอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้ เหมือนดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาเราดีไหมคะ เข้ามาแล้วดีนะคะ อาจจะเป็นคนที่เข้าใจคุณดีหรือไม่คุณนะคะ เริ่มมีบทเรียนแล้วนะคะ คุณจะอยู่กับความจริงมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่เข้ามาก็กลายเป็นว่าไม่ใช่แค่ถูกใจอย่างเดียว เพราะคุณมีอดีตเป็นบทเรียน ความระวังระแวงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเกิดขึ้นแต่ว่า ก็จะไม่คาดหวังมากนักนะคะ คนที่เข้ามานะคะ ก็เป็นคนที่ มีความฝันเช่นเดียวกันกับคุณนะคะ เป็นคนดีคนหนึ่งนะคะ แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่คุณเป็นอยู่อะค่ะ เขาคนนี้จะเข้ามาแล้วก็ให้บทเรียนกับคุณนะคะ หรือไม่ก็ เป็นเพื่อนที่รู้ใจของคุณนั่นเองนะคะ ก็ไปอย่างช้าๆค่ะ ค่อยๆพัฒนาแล้วก็เรียนรู้กันนะคะ และบางท่านยังมีโอกาสเป็น ถ้าไม่คนที่อายุน้อยกว่าก็อาจจะ มีนกรกฎพิจิกได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามไปอย่างช้าๆค่ะ อยู่กับความจริงนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับ คนโสดด้วยค่ะ เริ่มต้นใหม่นะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรเลย คิดบวกไปก่อนนะคะ เริ่มต้นค่ะ take action สุดท้ายแล้วนะคะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอะค่ะ คนที่รู้ดีที่สุดก็คือตัวคุณเองนั่นเองนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นการท่องเที่ยว การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง แต่เปลี่ยนแปลงไปในทางบวกหมดเลยนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เราจะต้อง take action นะคะ จงสนุกกับทุกอย่างที่เปลี่ยนแปลง อย่าเพิ่งตัดสินใจหรือว่า ตัดสินใครนะคะ ถึงเวลาที่ต้อง move on แล้วก็เติมเต็มความฝันของตัวเองให้เป็นจริงนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนโสดราศีตุลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ